สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะชวนมาทำขนมถ้วยหยกมณีสาคูกะทิ ขนมหวานไทยเนื้อหนึบหนับหอมมันกะทิทำง่ายๆ อร่อยอร่อยกินกันค่ะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย เริ่มแรกเรามาทำตัวเนื้อขนมถ้วยหยกมณีสาคูกันก่อน ให้จัดเตรียมวัตถุดิบตามนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเตรียมชามผสมแล้วก็ใส่เม็ดสาคูสีเขียวใบเตยลงไปค่ะ ใครจะใช้เม็ดสาคูสีขาว แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร ผสมกับน้ำเปล่าแช่เข้าไปตามสีที่ชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่พักทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะทำตัวเนื้อขนมหยกมณีสาคูให้มีกลิ่นมะลินิดนึงนะ ก็จะใส่กลิ่นมะลิเข้าไปด้วย ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สาคูเขาจะดูดน้ำเร็วมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาที หลังจากที่เราพักทิ้งไว้ 5 นาที ก็จะได้ประมาณนี้นะ เม็ดสาคูเขาจะดูดน้ำจนเกือบหมดเลยนะคะ แต่ว่ายังเหลือในส่วนของน้ำนิดนึง ให้เรานำมากรองนะคะ พักทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำให้เม็ดสาคูของเราไม่แฉะเกินไปนะคะ ในระหว่างที่รอเม็ดสาคูของเราสะเด็ดน้ำ เรามาเตรียมในส่วนของถ้วยตะไลหรือว่าถ้วยตะไลถ้วยขนมฟูกันนะ จะเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะ ให้ทาน้ำมันพืชที่ถ้วยก่อนค่ะ เพื่อที่เวลาที่เรานึ่งเสร็จเราจะได้แกะเนื้อขนมออกจากถ้วยได้ง่าย ไม่ติดถ้วยนะคะ ค่อยๆทาแบบนี้ไปจนหมดทุกถ้วยเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมถ้วยตะไลเสร็จ เม็ดสาคูของเราสะเด็ดน้ำดีแล้วก็เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ เราจะผสมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงให้มีความหวานนิดนึง ใครจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าหน้ากะทิก็จะมีความหวานมันเค็มอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ตักใส่ถ้วยตะไลที่เราเตรียมไว้ได้เลย ตักใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ กดลงไปนิดนึงนะ ให้เนื้อขนมเขาแน่นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้หาอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นทรงกลมๆนะ เพื่อที่จะกดลงไปแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครไม่มีสามารถใช้ช้อนชา 1/2 ช้อนชานะ ค่อยๆกดลงไปเป็นทรงกลมก็ได้นะคะ แล้วก็ปาดขอบเก็บให้เรียบแบบนี้เลย เราจะค่อยๆทำแบบนี้ไปจนหมดค่ะ สูตรนี้ทำได้ประมาณ 50 กว่าถ้วยนะคะ ซึ่งนึ่งของแม่มิ้วไซส์เล็กนะ ก็จะแบ่งนึ่ง 3 ครั้งด้วยกันครั้งละประมาณที่ 17 ถ้วยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ค่อยนำไปนึ่งแบบนี้ นึ่งด้วยไฟกลางประมาณที่ 15 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เรารอนึ่งอยู่ เรามาเตรียมในส่วนของตัวหน้ากะทิกัน ให้จัดเตรียมวัตถุดิบหน้ากะทิตามนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตวงกะทิกันก่อนค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้เป็นกะทิกล่องของตราอร่อยดีหัวกะทิแท้ 100% นะคะ เขามีทั้งกล่องใหญ่แล้วก็กล่องเล็กนะ ยี่ห้อนี้กะทิเขาจะขาวข้นแล้วก็หอมมัน กลิ่นรสชาติคือดีมากๆเลย แนะนำซื้อติดบ้านไว้ ทำเมนูข้าวหวานได้แบบอร่อยๆเลยค่ะ ประมาณที่ 300 ml นะคะ เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็น้ำกะทิที่เมื่อกี้เราตวงค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดี ให้แป้งละลายไม่มีจับตัวเป็นก้อน แล้วก็น้ำตาลทรายเกลือป่นละลายดีนะคะ ประมาณนี้แม่มิวก็จะนำไปกรอง1รอบนะ เผื่อว่ามีแป้งที่ยังละลายไม่หมดค่ะ หลังจากที่เราเตรียมตัวหน้ากะทิเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวเนื้อขนมหยกมณีสาคูของเราก็นึ่งครบ 15 นาทีนะคะ ก็หยอดตัวหน้ากะทิลงไปได้เลยค่ะ รอสักครู่นะ เขาจะบุ๋มลงไปแบบนี้นะคะ ก็ใส่ตัวหน้ากะทิลงไปให้เต็มเลย แม่มิวจะใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งด้วยไฟกลางประมาณที่ 10 นาทีค่ะ หลังจากนึ่งครบ 10 นาทีหน้ากะทิของเราสุกดีเรียบร้อยค่ะ นี่เลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ยกลงจากเตาพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิท แล้วก็ค่อยแกะเนื้อขนมออกจากถ้วยนะ อย่าเพิ่งแกะตอนที่ร้อนๆแบบนี้เนื้อขนมเขายังอ่อนแล้วก็จะเละได้นะคะ เราจะพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทเลยค่ะ วันนี้แม่มิวก็จะนึ่งเฉพาะเซตแรกนี้ให้ดูนะ เซตที่2ที่3เดี๋ยวแม่มิวค่อยนึ่งทีหลังนะคะ อันนี้ก็พักทิ้งไว้ให้เขาเย็นเรียบร้อยแล้ว วิธีการแกะออกจากถ้วยก็แกะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไม้ไล่ขอบๆแบบนี้ก่อนนะ ถือว่ายังติดถ้วยขอบบนนิดนึง ขอบบนแม่มิ้วลืมทาน้ำมันนะคะ แนะนำให้ทาน้ำมันส่วนของขอบบนด้วยจะได้ไม่ติดถ้วยนะคะ จากนั้นแม่มิ้วก็ใช้ช้อนไอติมนะคะ ค่อยๆแซะขอบแล้วก็ดันขึ้นมาค่ะ ดันขึ้นมาแบบนี้นะคะ แม่มิ้วขออนุญาตใช้มือเปล่านะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ จะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ นี่นะเนื้อขนมด้านในสีเขียวสวยมากๆเลย ค่อยๆแกะแบบนี้นะคะ จนหมดเลยค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะทุกคนขนมถ้วยหยกมณีสาคูกะทิของเราในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยน่าทานไหมส่วนตัวแม่มิ้วชอบมากๆเลยนะ สีเขียวหยกมณีสีสวย แล้วก็เนื้อของเขาเป็นเนื้อสาคูที่มีความหนึบหนับเวลาทานนะ ทานคู่กับหน้ากะทิที่มีความเข้มข้นหอมมัน หรือว่ามีความหวานมันเค็มกลมกล่อม แล้วก็อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ แนะนำว่าต้องลองนะคะ สามารถทำกินในครอบครัวหรือว่าทำขายสร้างอาชีพได้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูนะทำได้แบบไหน มาเม้นบอกกันแม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ไปกดติดตามเอาไว้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ